เชื่อมสายเข้าด้วยกันโดยหันลูกศรให้ตรงกัน หมุนให้เข้าล็อก เปิดจุกยางออก กดปุ่มค้างเพื่อรีเซ็ตกล้อง กดไว้จนกว่าจะได้ยินเสียง ปิดจุกยาง เข้าแอป KP wificam เลือกเพิ่มกล้อง เลือก เอ พี Config
โปรดเปิดสวิตช์ไฟของอุปกรณ์ จากนั้นคลิก โปรดกด
เลือกสัญญาณ wi-fi สองจุดสี่ จี เข้าไปที่ตั้งค่า กดเลือก ไอ พี ซี รอเชื่อมต่อสักครู่ กลับเข้าไปในแอป KP wificam รอเชื่อมต่อสักครู่
Successful connection. Welcome.
เชื่อมต่อสำเร็จ
วางกล้องและโทรศัพท์มือถือไว้ใกล้
กล้องพร้อมใช้งานแล้วค่ะ